ก็เมา
เสียงประมือต้อนรับโค้กศรัณย์ครับท่าน
ทุกคืนวัน ที่ผ่านมา พอเตอเริ่มตา ข้าก็เมา เหล้าไทยเหล้านอกขอบอกไว้ก่อน ถ้าใครคอนก็ต้องยอมแพ้ เรา เหล้าของหงทอง นั้นเป็นของเวอร์ครัต รีเจซีชีวัต มันมีรสชาติที่เมา เดิมไปนิดหน่อยมันก็อร่อยยิ่งนะ เดิมไปสักพักชักเริ่มเมา ทุกคืนวัน ที่ผ่านมา พอเตอเริ่มตา ข้าก็เมา สวัสดีท่านผู้ชมนะ
สวัสดีโค้กศรัณย์อัญชลีครับท่าน
หัวใจร้อนรุ่มก็แทบจะคลมไม่ได้เดิมไปเท่าใดมันก็ไม่คลายบรรเทา บ้างมีเพื่อนมาหา
เหล้าไม่มี
ชวนเที่ยวสารางานวัด ผมรู้เช่นเห็นชัด เพราะผมมีมาที่เมาไม่ได้โอ้อวดจะกี่ขวดก็ไว้จะมีแม่แม่คนไหน ซื้อให้เราทุกคืนวัน ที่ผ่านมา พอเธอเริ่มตา ข้าก็เมา
มึงยังมีเบียร์กินกูมีแต่เหล้าขาวเนี่ย
นี่ว่าผมไม่รอ ผมไม่เคือง เพราะมันเป็นเรื่องสมควร อย่าด่าว่า ผมอ้วน นี่แฟน เอ่ย
เอื้อนซะเบาหวานจะขึ้นแล้วกู
ว่าผมไม่รอผมไม่เคืองมันเป็นเรื่องสมควร อย่าด่าว่าไอ้โคกมันอ้วนแฟนเอ่ย ไอ้โคกสยัน นั้นเฉลย นี่ออกมาเอ่ยอุ้ยอาย นี่กลาพงเผา แล้วก็ไหว้เจ้าภาพ ให้ลำฮัลวยทรัพย์หันษา
สาธุ
มีเง นทองปัญหาเจ้าภาพคนหา ให้สุข นะอุรามากหลาย นี่เจริญนะเจริญกันเธอพวกเรา นี่คนไหน กินเหล้าจงเจริญนะ
อ้าวจะให้ลืมไม้เลยกู
แม่พวกเยอะเลยมันเนี่ย
มีสักขวดไหม
เจริญนะเจริญกันเธอพวกเรา คนไหน กินเหล้าจงเจริญนะ
ต้องเจริญเยอะ
เวลาท่านกินนี่อย่าไปลินเสียจนเกินนี่กลับบ้านเสียจนเดินกันไม่ได้
เดินไม่ได้ก็นอนแม่ม
พี่ต้นให้เล่นให้โคกมาเป็นตัวแรกสุภโชตให้เล่นให้ผมมาเป็นตัวแรก
ตัวที่หนึ่ง
กินกันและให้แหลกเมาเหล้า
ตัวแรกกินให้สแน็ค
นี่โคกเมาแปะแต่กินแค่น้ำเปล่า
ไม่มีเมีย
<laughs> กินไม่เหมือนเขาดังไข่
กินไม่ได้
ทำไม
มันไม่มีก็ต้องกินน้ำเปล่าที่จะไปซื้อตรงไหนได้ละล่ะ
เออ นี่สมบัติแม่พ่อ นี่ต้องลอยพัง
ยืนไม่ไหวแล้วเฮ้ย
ถ้าเช้ายันสว่างก็ไม่หวัน นี่เหล้าคงเหล้าขาว เมาเสียคานเจอมา เมื่อวานผมยังวาย
สัมมาคารวะดี
เจอมา เมื่อวานผมยังวาย นี่บอกแฟนที่มาอย่าด่าว่า โคกเมา
ไม่อะ
รัฐบาลขายเหล้า ทำไม
มีพวกขี้เหล้าเนี่ยเนี่ยรายได้ดีเว้ย
เออ เนี่ยพวกกันสักร้อยมีไหมนะ
ขอเสียงขี้เหล้าหน่อยเร็ว สงสัยจะหลับกันแล้วเฮ้ย
พอร้องจบปุ๊บสรุปไป
เฮ้ย นั่งผัดหน้าแต่หกโมงเย็นแล้วกู
ทำไมอ่ะ
หน้าขึ้นหลืบแล้วเพิ่งจะได้ออกสี่ทุ่มกว่า
ลิเกเซียนเองเจ๊แนนเขาชอบลิเกไวๆเนี่ยลิเกเล่นไวเนี่ยเซียนเองเจ๊แนนเขาเล่นไว
แล้วมึงก็ไม่บอกกู
ทำไมอ่ะ
กูจะได้เอามอไซค์มาปั่นบนเวทีแม่มอุ้ยมอไซค์ปั่นไม่ได้เลยว่ะ
เออมอเตอร์ไซค์เขาขี่มึงพูดไปเรื่อย
วันนี้ขอ วันนี้ขอประทานอภัยที่เกเอาเหล้ายามากิน
ครับผม
เล่นไปตามท้องเรื่องอันนี้ไม่ใช่นิสัยของพวกเรา
ใช่ครับ ครับผมไม่ใช่นิสัยเลยครับ
แต่เป็นสันดานของพวกเราครับผม
ว้าย
กินกันมีโกมเดียวที่หมายแย่งกันทั้งคณะเลย
พูดเออ
แล้วเสียเน่งบอกเจ้าภาพงานนี้โอ้โห
เป็นไง
โอ้โหแก ดีมีน้ำใจ
อืม
กูจะลาเหล้าพอแก่แล้วนะเฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเขากำลังไปซื้อมาให้คุณเจ้าภาพเขาใจดีจะตาย
เล่น เดี๋ยวเล่นเนี่ยเมื่อกี้น้องโคกร้องแล้ว
ครับผมลอง
เดี๋ยวผมจะร้องมั่ง
อ่ะหอนสักหน่อย
ร้องไว้ร้องจะมาหอนยังไงอ้าวระนาดมา
เออลองสักหน่อย มา
ระนาดระนาด
อืม
ระนาดมาเว้ย
มา
เอาที่ไอ้โคกรับเลยบรรลัยไส้เอาเฮ้ยเร็ว
เอา
ระนาดมา
มา
กูลำสามยกเลยเฮ้ย
เอา จัดให้ โอ้ยสัตว์ขึงผืนหน้าเวทีด้วย
ระนาดอะไรนะ สมปองบุญเบียนศิลป์เหรอ เบบี้บอย
เออ
ถามมังกง มาทำส้นตีนเลยเนี่ย
เออ เออ
กูหมายถึงว่าให้มึงเนี่ย ตีมาตีให้กูร้อง เอ
ตีเลยตี
อ
สุดยอดคณะเดียวครับและหน้าตีลิเกครับมีคณะนี้นะคณะเดียว
มึงเข้าใจอะไรผิดปะเนี่ย มึงชื่ออะไรกูจะได้ประกาศให้เมียมึงรู้ กูบอกให้อาลานาดมาตี ให้ลานาดมาตีเนี่ยเข้าใจไหม
นี่ไง
แน่ยังงงอีก
งงไง
คนดูเขายังเข้าใจเลย
เออ
กูบอกให้ละนาดมากูหมายถึงให้ละนาดตี
เออก็ละหน้าตีอ่ะ
พระเจ้าไอ้จิ้มหอย กูไม่ได้หมายความอย่างเงี้ยกูให้มึงนั่งตีตรงนู้นไอ้สัตว์
เขาไม่ได้หมายความว่าเขาให้ละหน้าเตะ
เดี๋ยวเตะที่ไหนไม่ต้องเตะ ไอ้นี่เอาจริงไอ้ที่หมายตีสมองสั่นเลยเจ็บไปจะเลิกดีกว่าพวกมึงเนี่ย
โอ้ ลงทุนนะพระคุณเอาลางมาเดี๋ยวไม่พอเอาผืนมาด้วย
ไอ้บรรลัยไส้ยิงขาดเหล้าอยู่เดี๋ยวเสียของ
อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยไม่ต้องเล่นมากเดี๋ยวงานหน้าเขาไม่หากู
เออ
เอาดีๆเอาดีๆ
อ่ะดีๆอ่ะ
เกร้องร้องหน่อยร้องหน่อย
จัดมา ยกขาหน้าทำไมเนี่ย
มือมือ
อ๋อ
กินดีอยู่ดีให้เจ้าภาพมีโชคไร้ทุกข์ไร้โศกหมดโลกภัย
ร้องดีจริงๆ
นอนหลับฝันดีนะขอให้มีตังค์ใช้จะทำอะไรก็ขอให้เจริญขอให้เจ้าภาพจงเจริญ
เจริ ญ
คิดเงินไม่ได้ทอง
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ทองให้ได้เงิน
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ
ลาลา ลา ลาลาลาเสียเน่ง
เฮ้ยเฮ้ย ไอ้ต้นยังไม่ได้ออกเลย
เอาเหรอ
กูไม่ได้วันเลิก
เอาก็
กูร้องอวยพร
อ๋อลิเกตะพานหินบ้านผมถ้าเกิดขอให้รวยนี่เลิกเลย
ร้องอ่ะไม่ใช่เกเกหนองมะโมงเขาเล่นไม่เลิก
อ๋อ คนละคณะขอโทษขอโทษ
เข้าเรื่องเดี๋ยวช้าอวยพรขนาดนี้นะจะใส่แค่คนละร้อย
ในนามตามท้องเรื่อง
ชื่ออะไร
ฉันเองมีชื่อไอ้เพชร
ฉันไอ้พวง
อะไรนะ
ชื่อพวง
ชื่อพวง
อืม
ทุกวันนี้อยู่กับแม่แม่นวลจันทร์ นี่
แมวไง
ผิดกับน้องฉันเลย
ทำไม
น้องฉันเนี่ยไอ้ยอด
ทำไม
ไม่ได้กินเหล้าเมายากับฉันหรอก
มันไม่รู้เรื่องแล้วคนเราเกิดมาเสียชาติเกิดมันต้องกินเหล้า
เออเครียดจังเลยทุกวันเนี่ย
ไอ้เรื่องไอ้ยอดนะไม่ห่วงแล้วเว้ย
เออ
ห่วงผู้หญิงข้างบ้านแล้วเนี่ย
โอ้โห
เอาแล้วครับ
พอๆก็ขอให้รวยมึงเลยวะ
เป็นไงใครบอกยิ่งดึกยิ่งดียิ่งดึกเหมือนจะยิ่งเละใหญ่ใช่ไหมพวกเราเนี่ย
ไป
เริ่ม
ลุย
เฮ้ย
กูว่า
แน่
อะไร
อย่างนี้ฉันจะทันเขาไหมล่ะเนี่ยฉันจะวิ่งตามผู้ชายทันมะ
โห
อีนี่เขาเมาแล้วก็ขาดยา
ที่ ที่ผ่านมาเนี่ยกูเอามาเป็นร้อยแล้วก็อย่างเงี้ยแหละ
อืม
เวลาตอนเดินหรือทำอะไรเสื่องไปงั้นแหละ
อ๋อ
แต่อย่าให้ตอนนั้นนะ
ทำไม
<laughs> รวยยิ่งกว่าปืนกลไอ้สัตว์
อ๋อตัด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 อย่างนี้เลยเหรอ
ประมาณนั้นแหละกูนั่งขอนั่งก่อน
กูว่า
เออเออเออ
อีนี่ลิเกเมาแน่เขียนขอบตาเวียนหัวคิ้วนู่นน่ะ เสียงใครมาวะ
พี่เพชร
โอ้โหชัดแจ๋วเลยพวง
ไอ้
ใครมา
ไอ้ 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 ไอ้เหี้ยอะไรวะ
จะดึกเพราะอีนี่ อูไอ้พวงไอ้พวง
จำ จำไม่ได้สัตว์เลย
อื
ไอ้
ม
ไอ้ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
อ้าว
พวง
ไอ้ปูฮะ
ไอ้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 ห้อยห้อยอ่ะ
ไอ้ไอ้ห้อย
ห้อยห้อยพวงพวงอ่ะ
อีนี่
ห้อยพวพวงอีเขียวเขียวครับครับ
เออค้ำค้ำอ่ะ
มีขนในไหน
มีขนหน่อยหน่อย
แหม่
มันทำท่าที่กูไม่กล้ายืนตรงเลย
ไอ้กูกูกูเล็งแต่ข้างในแล้วไอ้สัตว์ยืนไม่โงยไหม ไม่ไม่มีเชี่ยเลย
อีนี่ยังไม่รู้จักกูจริง
นี่ อยู่ไม่รู้ตอนตื่นตัวจะแค่ไหนนึกว่าแค่นี้
เห็นภาพเลยอ่ะ
เสียงมีคนมาหามึงไอ้เพชร
เฮ้ยเฮ้ยไม่มีใครไม่มีใครอยู่ไงไม่มีใครอยู่กลับบ้านแล้ว
ชัดเลยทุกคืน
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ได้
อยู่
ไม่มึงมียาพาราสักสองเม็ดไหม
เสีย ทำไมอ่ะ
กูจะบ้าตามอีนี่นี่แหละ
กูจะกินเป็นกระปุกเลยแล้วกูเจออย่างเงี้ย
เฮ้ย
ไอ้ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ไม่งวยตอนนี้ไม่เป็นหลอนเลยวะ
เออ
แฮ่
พูดถึงอะไร
เป็นไงดูลิเกดีๆมาเยอะแล้ว
วันดีว่าโหไอ้นั่นไอ้นี่ขี้เมาไอ้นี่ขี้เมาไอ้นั่นขี้เอาป่ะ
เนี่ย เนี่ย ไอ้ไอ้
ขี้เมา
เฮ้ย พักนี้
มา
พักนี้หยุดแล้ว
หยุดแล้วเหรอเป็นไรอ่ะ
จะ จะจะกินยาแก้ครูอาจจะช่วยได้
ทำไมอ่ะ
อ๋อเหอะทั้งคืน
ไม่ต้องเอายาเพียแคมไปกินไหม
อะไรนะ
ไอยาอะไรนะ
ยาเพียแคม
แต่ยานี่เนี่ย
ทำไมอ่ะ
กูถึงไปเบียร์ทุกวันเนี่ยต้องรอแก้ครูเนี่ยครูเนี่ย
หลอกแกคูเลยไง
เออ
ได้ข่าวว่าโทรหาวันยังค่ำเลยไง โทรร้องห่มร้องไห้ไลฟ์สดด้วยไง ขนาดนั้นเลยเหรอคนที่บ้านมึงเนี่ย
ไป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 นั่งกินข้าวต้มข้างฉากไป
ไม่เอา
มายืนตรงนี้
นั่งไงอ่ะ
รูปร่างเหมือนลิเกป่วย
ลิเก
พี่
ถ้ารูปร่าง
ยืน
เพชร
นี้ลิเกป่วยนี่อะไรเนี่ย
แม่อีนี่ปากว่ามือ
สายบัว
สายบัว
เดี๋ยวก่อน
จ๋า
ไอ้อันนู้นอัน นอันนู้นสายบัว
แล้วชื่ออะไร
อันนี้สาย
อ้าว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 รอกูแป๊บนะ
อันนี้
เออ
ทำไม
รอกูแป๊บไปไปรอดในคอกควายกันไป
ไม่ได้
อยู่ดีๆเอาอยู่
ดอกควาย คอควายไม่ได้
ทำไม
เอาที่ถุนลงเกนั่นแหละ
อีบ้า
กว่าลิเกจะเลิกพอดีเอาสักสามอ่ะ
ลิเกคณะนี้เขาเล่นนาน
เล่นนาน
ตายแล้วกูหอบเลยล่ะ
อันนี้สายบัว
สายบัว
อันนี้สายจัง
สายจัง
เชื่อ ขนาดวันนี้ยังล่อสองทุ่มเลยสายจังเลย
<laughs> มันเป็นชื่อไม่เกี่ยว
อ้าวกูนึกว่า
พี่เพชร
สายบัว พอดีวันนี้พี่เพชรมีธุระมีอะไรก็รีบพูดมา
จ๋า
นั่งเฉยๆนะอย่าไปซน
พี่ไม่มีเวลามากมาย
ก็ได้ พี่เพชร
บอกเลย บอกเลย
จ้า
ฉันไม่อ้อมค้อมกันแล้วกันนะพี่นะ
อืม
วันนี้
กินอะไรอ่ะ
ฉันตั้งใจมาหาพี่ ฉันบอกพี่เลยก็แล้วกัน
เดี๋ยวได้ที่นี่
ว่าฉันเนี่ยสายบัวรักพี่อยากได้พี่เป็นผัว
ฮะ
ใช่จ้ะ
รักพี่
ใช่
ไม่
พี่กิน
เอาไอ้เพชรเป็นผัว
เออ
แล้วหนูล่ะ
กูจะเป็นแม่มึงได้ไหม
วายไม่ได้หรอก
ทำไมอ่ะ
กูดูดนมไม่ได้นมมึงบูด
ถึงไงกูไม่ให้บู
ทำไมอ่ะ
ดูดแน่เลยไอ้ชิบฟันมึงไปไหนนะ
เมาฟันหายไปแล้วกู
ไม่ได้เดี๋ยวมันล็อกหัวนมกู
แน่รู้สิกู
นี่ สายบัว
จ๋า
พี่เป็นคนขี้เหล้าเมายาเนี่ยพี่เอาไม่เก่งนะ
ฮะ
เอาใจไม่เก่งนะ
ไม่เป็นไร
อ้าวถ้า ถ้าคิดอย่างไรอย่างกูแย่เลย
ฉันชอบ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้สายบัวเอาเอง
เอาอะไร
เอา
เอาอกเอาใ
อกเอาใจ
ก็เอาอกเอาใจนี่
จ
เอาละถ้าคิดอย่างมึงอะเอาอกเอาใจถ้าคิดอย่างกูเนี่ยจังไรทั้งหมด
นี่
นี่
นี่สายบัว
คิดอะไรแกคิดอะไร
เอาก็คิดว่าเอาอก
เออคิดอะไร
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
คิดว่าเอาอกเอาใจเป็นอย่างมากมาก
อ๋อฉันก็
เออ
เออ
นึกว่าอะไร
โอ้โห
โอ้
สายบัว พอดีโอ้โหมีปีกด้วย
สายบัว
เออสายบัวจ๋า
สายบัวเอาแล้วมึงเอาแล้วมึงเอาแล้วมึง เอาเอาไหมเอาไหม
สายบัว
เดี๋ยว
เอาไหมมึงเอาไหมเอาไหม
พี่จ๋า
เดี๋ยวมึงกับกู
มึงเอาไหม
พอดี อย่าหาว่าพี่อย่างงู้นอย่างนี้เลยนะ
ที่ปลายนี่ไขว่ก็กูเนี่ย
ทำไมอ่ะ
พอดีไอ้หนูยังไม่พร้อมเลยไอ้หนูเนี่ย
ไอ้หนูโอ้
ไอ้
ไอ้หนู
ไอ้หนูเสียดายของดีเป็นดุนเลยนะลูก
พี่พี่ยังไม่พร้อมเลยพี่ยังไม่พร้อมเลย
ไม่พร้อมสายบัวพร้อมเอาเลย
ฉันพร้อมแล้วอ่ะ
เอาเลยจัดเลย
พี่ไม่พร้อมลูก
พร้อมถอดเลย
อีนั่นยุ
เอ้ย
เฮ้ย
อะไรเล่าพูดถึงไม่พร้อมที่จะมีความรัก
ใจเย็นๆก่อน
อีนี่น่าย้ายไปอยู่แถวบ้านกูยุให้คนได้กันเรื่อยเปื่อย มึง
เดือดร้อนคนสวยจนได้
เอาเลย
พลอละมุน
สาธุมีคนชมด้วย
พระเจ้าบุคคลลุนช
อ้า
ม
แน่
ยิ่งส่องยิ่งเพอ
ยังขนลุกเลย
หัวใจ ละลาย
เฮ้ยจัดการเลย
ละมุนละไม
ถอยไป
คล้ายพระเอกเกาหลีมองตรงแล้วเธอเหมือนกงยูจิกมือวันพักเซอร์จุน
ทำไม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ถอยเลย
ปากมุมเหมือนลีมินโฮกามโตเหมือนให้ยอนบิน
ฮะ
มีรอยยิ้มยิ้มสู้ให้ยอนน่ารักเหมือนพักโบกับขนตาเธองาม
ถอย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 
พวก
เหมือนคนตาชาอุนอูอยากบอกให้ร
อีนี่ก็ไม่ได้ห่วงเพื่อนไอ้แต่แต่เพื่อน
พี่ไม่พร้อม
ว่าเลิฟอยู่จังๆอยากตะโกนดังๆว่า
ไม่พร้อม
อีเวนไม่ห่วงเพื่อนแล้ว
จะรักให้โย
พี่ไม่พร้อม
มึงต้องคอยเขา
ไอ้ติงครับติงครับติงครับติง
จะต้องเขา
พี่ไม่พร้อมเอ้ย
กูจะไม่เล่นโดยเด็ดขาดเพราะมันมีไลฟ์สด
เฮีย มึงเป็นไรอ่ะ มึงเป็นไร
เล่นไม่ได้
ไอ้
ไอ้คองเป็นไร
ตก
เออ
ตกกระจาย
ไอ้คอม
เผาหวาเลยกู
มึงไม่เคยเห็นอะไรใหญ่ๆอย่างนี้ใช่ไหม
ตกกระจายตกกระจาย
แต่ลำพังเฉพาะมึงเห็นแล้วมึงยังหนีกูยังขยาดนะเนี่ย
อ่ะ มึงทำไมไม่ยืนตัวตรงอ่ะ
ตรงไม่ได้
ไอ้ห้อย
แน่
ไอ้
อีนี่
ยืนตัวตรง
ตรงไม่ได้
สองโมงเช้าของเราชาติ ไม่มีโงยมีหงายเลยไงมึงอ่ะ
ห่วงแต่ของกู
เกะ
ผลักฉันอยู่ได้ผลักได้ผลักดี เอาอีกใช่ไหม
จัดไป เอาเอ็ก เอา
ทำไม
พี่ไม่เอาแล้วได้ไหม พี่ตกกระจายพี่ผวาหมดเลยนะมิน
แหม
ปากปากแบะช่วยเซ็นเซอร์ไปช่องๆเลยนะครับจะได้รู้วันไหนต้องจะต้องดูดู
ไม่ ไม่ไม่เป็นไรไม่ต้องเซ็นเซอร์เอาเอาเลย
เฮ้ยนี่สงสัยอดอยากเลยพวกนี้
กลับไปสายบัว
ไม่กลับ
เอ้า
อะโดนัท
เออ
อะไรวะ
เออใช่
ลูกเล่นมัน
อะโดนัท
จับทางไม่ถูกเลยกู
แน่
โดนัทยังไม่รู้แล้วเมื่อไรอยู่จะมีใจ
เออ
ไม่มีใครเรามามีเรามา
แม่
เอามาสิมาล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 าไม่ชอบใครเรามาชอบเรามาเอามาสิมาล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 า
อืม โอ้โห อายกูอะ
เอาสิมามา
ถอยไปแล้ว
สิมาลาลาเฮ้ยเธอจ๋า
โอ้ย
เธอ เพิ่งรู้จักเธอ นี่ไหม
ไม่ได้
เฮ้ยเธอจ๋าเธอ คนนั้นของเธอ
พี่บอยถอยไปไง
ไปกลับไป
ไม่มีแฟนเราไม่แฟนเรามา
ถอยไป
เอามาสิมาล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 า
จะถอยไม่ถอยเนี่ย
ไม่ถอย
ไม่ถอยเหรอ
โอ้ย อีเด็กเหี้ย
โอ้
โอ้โห
ย
ลุกลุกลุกเร็วลุกเร็ว
เออ
ลุกเร็วเฮ้ยเฮ้ยตะตะโกดออกน่ะ
โอ้ อะ
อีเวน
ทำไมอะ
ดีนะใส่เกงในขายาวมา
โอ๊ย
แล้ว
โอ๊ย
แล้วไม่
แอ accessory ฉันเป็นยังไงบ้างเนี่ย
ใส่ มือมือใส่อะไรมาน่ะ
กางเกงในขายาว
เกงในเกงในบ้านพ่อมึงขายาว เกงในมีเกงในขายาวด้วย
หายนึกจะล้มก็ล้ม
เหรอ
โอ้โห
สายบัวกลับไปเลยนะ
จ้างให้ก็ไม้กับ
เป็นไง
โอ้โหทนจังวะ
รูปร่างขนาดใหม่ยังช็อตแล้วเมื่อนับภาษาได้ก็พวกกู
ไม่ ไม่กลับไงก็ไม่กลับ
ว่าไงสายบัว
เพ่ ฉันยังสวยอยู่ไหม
ยังใช้ได้จัดไปเลย
<laughs>
เอามันนี้ได้
โอ้พ่อสามเชย
อืม
นอนยังบ่เคยหาไ
ดูสินะแม่
เออ
ผ
มึงหน้ามาเมื่อคืนจัง
เออเออเออ
ย่านแต่ทางอาย
เอ อเออเออ
แม่
มันหลอกให้หำหอนหา
ถอยไปเลย
หากอายหาจริง
เอ
ทางน้องบ่มีปัญหา
เฮ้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 
ยินดีรับอายเข้ามา
โอ้โหทั้งคู่เลยกู
ไม่เคยพ่อตาแม่ยายหัวเพื่อนไปไปไป
นี่ดนตรีเขายังไม่หมดอีกเหรอ
อ่า
คืนอ่ะ
ฮะ
ถ้ามึงมาเมื่อคืนไม่รอดกลุ่มนี้แล้วกูรู้
เออเออ
ถอยไปเลย
เออ
ไม่ถอย
ถอยเลย
ไม่ถอย
ถอยเลย ถอยเลยถอยเลยเฮ้ย
เดี๋ยวถ้ามึงล้มละรอบสามเสด็จ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
จัดไป
โอ๊ย โอ๊ย
เชื่อแล้ว
กูบอกแล้วยอมแต่ทีแรกก็ไม่ต้อง
โอ๊ย
โอ้ย
ไอเดี๋ยว
โอ้ย
เฮ้ยทำไมกระโปรงเพชรเยอะจังวะ
โอ้ย โอ้ยเป็นไงมั่งน่ะ
โอ้โห
โอ้ย
โอ้ย
เสนอคำว่า
ก็มันเสนอคำว่าอะไร
โอ๊ย
ขอลดลิเกเสียเหน่งออกหน่อย
ทำไมอ่ะ
ตีดตีดตีด
โอ้ย ผิดคนแล้วมึงไม่ดูหน้าดูตาแหมชอบ
โอ้ย
นี่นี่นี่ไอ้ไอ้ชิปมึงเป็นเนี่ย
ชอบ หัวหน้าชอบ
เปล่าทีแรกกูจะเอาไอ้นู่นมึงได้โยนผิด
สาบาน
สาบาน
โอ้ย
เมื่อกี้ก่อน เห็น เห็นอีสายบัวยังไม่เห็นง่อยเลย
แม่
พอเมื่อกี้จะอะไรกับเพื่อนมึงง่อยอ่ะ
กูไม่ได้เป็นนี่ลิเกเสียเหน่งเจแนน
เออ
ทำไม
ไม่ลิเกยอดมนุษย์ตุ๊ดทางคณะไม่ใช่
ไม่ใช่อย่างนั้นเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่คณะนั้น
แล้วนี่คณะอะไร
เสียเหน่ง
อืมไม่มีนะ
ไม่มีไม่มี
นี่สับสนหรือเปล่าเนี่ย
ไม่มีเอาคณะนี้ดังๆไปเป็นคณะ
ไว
แหม
ไม่
ๆเจ็บตูด
แท้
กลับไปเลยสายบัวพี่ไม่
กลับได้
ไหนยังมีหน้า
พี่เพชร
เพิ่มกลับไป
มาเจ็บ
ไม่มีพี่ไม่มีปัญญา
ไม่กลับ
เจ็บหมดแล้วเนี่ย
แล้ว
เพิ่มกลับไปได้
กลับไม่ได้
มาวุ่นวายไปหมด
ไม่สนคนสวย มันห่วยที่สุด
ใช่ ทุเรศ
ไอ้นั่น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 
เออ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 
แม่
ไอ้นั่นชำรุดงั้นหรือ อุตส่าห์เด้งดึงทำดึงดื้อ
เออ
หมดสภาพซื่อบื้อไอ้เมื่อยเจอของงามงามแหมทำเป็นงอย
เออ เออ
ทำไม
ไอ้นั่นน่ะเป็นง่อยหรือไง
โอ้โหไอ้เพชร
หมดเลย
มันว่ามึงเนี่ย
หมดแล้วไอ้โคกสลาน
ยืนไม่ไหว
อย่ามาเล่นลิ้น นางเอกน้องมินดารา
ลองดูก็ได้
นี่โคกสรัน อย่ามาพูดหลอก
กลับไปเดี๋ยวค่อยอือ
เฮ้ยอย่าไปเล่นกับมันนะ
หวานเจี๊ยบ
ไม่กล้าหลอกไอ้เต้า แม่ดาวตีตอก
เออ
กลัวเธอจะหลอกนี่มากลาย
อะไร ไม่หลอกหรอกนะ
อย่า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 ไปหลอกนะอันนี้บ้าน บ้านบ้านเขาชื่อบ้านอะไรนะบ้าน
น้ำอัดลม
บ้านน้ำอัดอัดลม
เออ
อ่า
อะไรอร่อยที่สุดนะ
อ่ะเป๊ปซี่
แฮ่
เป๊ปซี่เป๊ปซี่อร่อยที่สุ
เฮ้ย
ด
แหม
พี่แต่ฉันอยากจะลองกินโค้กดูบ้าง
เดี๋ยวเดี๋ยว ช่วงนี้มันไม่ใช่หรอก
เป็นไรไม่ทราบอ่ะ
อย่ามาร้องประวันโคกสดานจะแช่งนิ่มมาแถลงบอกรัก
เอาให้ได้
ฟังสักนิดอย่าคิดหนัก อย่าพึ่งมักมากรู้ไหม
กลับ
นี่
พี่เพชร
ไปจ้า
ของพี่ไม่บื้อแต่ไม่ได้กระพือบ่อยๆ
ทำไม
เพราะช่วงนี้
เป็นอะไรอ่ะ
มันไม่ค่อยจะบาย
เหมือนของกูเลยไม่ค่อยสบาย
ไม่เคยสบาย
ไม่สบายเหมือนของมึงเลยไง
จ้า
ถ้างั้นกลับไปก่อนก็ได้ไปรักษาตัวนะ
จ้า
จำไว้นะสายบัว
แล้วเดี๋ยวกลับมา
ทำไมพี่
แบบนี้อีกพี่มีธุระทีหลังอย่าทำแบบนี้ถ้าเกิดทำแบบนี้พี่จะตีสั่งสอนเจ้ากลับไป
พี่เพชร
ไปจะมาอีก
พี่จำไว้เลยนะวันนี้พี่ปฏิเสธฉันวันหนึ่งวันใดพี่อกหักน้ำตาพี่จะต้องแทนหัวเขา